ว่าตอนนี้ตั้งครรภ์ได้ สามสิบห้า สัปดาห์แล้วซาวล่าสุดน้องยังไม่กลับหัว โอกาสที่น้องจะกลับหัวเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ก็เป็นไปได้น้อยค่ะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นไปได้น้อยนะคะ ถ้ายังไงนะคะ ลองอัลตราซาวด์ดูอีกทีนะคะ ในช่วง สามสิบหก สามสิบเจ็ด สัปดาห์ ถ้าไม่กลับคือไม่กลับแล้วค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ การเปลี่ยนท่าของเด็กนะคะ จะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงอายุครรภ์ที่ ไม่เกิน สามสิบหก สัปดาห์ แต่ส่วนใหญ่แล้วตั้งแต่ สามสิบสี่ สามสิบห้า สัปดาห์ขึ้นไปก็ไม่ค่อยกลับแล้ว มีส่วนน้อยค่ะ ที่หลัง สามสิบสี่ สามสิบห้า สัปดาห์แล้วเด็กยังมีการเปลี่ยนท่า แต่ถ้าหากว่าเด็กนะคะ สามารถเปลี่ยนท่าได้ทุกครั้งที่ไปฝากครรภ์เนี่ย คือเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลาเนี่ย หมอบอกเลยว่าการคลอดเองก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะสนับสนุนเท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันคลอดเด็กจะเอาหัวหรือเอาก้นลงนะคะ ถ้าหาก สามสิบหก สามสิบเจ็ด สัปดาห์แล้วเด็กยังกลับไปกลับมาเนี่ย เราก็ไม่สามารถคาดเดาได้แล้วว่าวันที่เราเจ็บท้องเนี่ย เด็กจะเอาขาลงไหม เด็กจะเอาก้นลงไหม แล้วเกิดมีภาวะเจ็บครรภ์แล้วน้ำเดินอาจจะเกิดภาวะสายสะดือย้อยนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นอันตรายถึงชีวิต เพราะฉะนั้นโดยมากกรณีแบบนี้เราก็จะนัดผ่าตัดคลอดมากกว่านะคะ แต่สำหรับของคุณหมั่นโถค่ะ หมอก็คิดว่าโอกาสกลับเนี่ยน้อย แต่ยังไงก็ลองไปตรวจติดตามดูอีกทีก็แล้วกันนะคะ